ไปขี่ช้าง
ซื้อตั๋วก่อน เออ
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้น เออไปเดี๋ยวรอคิวก่อนครับอ่าได้ตั๋วมาแล้วป้า
ตื่นเต้นมากตอนนี้
เออ มาแล้วช้างมาแล้ว
ไปแล้วซ่อน
เนี่ยช้างมาแล้วเนี่ย ครั้งแรกนะ ครั้งแรกของพ่อเหมือนกันนะเนี่ย เอาหันหน้ามาดูเอาขี่ช้าง
อย่าถอดเกลือกูเลย
ขี่ช้างครั้งแรกของน้องโพ
ถ้าอย่าถอด
พ่อก็ครั้งแรก
โอเค
ฮะเบิ่งดูมันเป็นอาการยังไงเนี่ย
แดะ
ขยโยกขยเยกเดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่กันครับ
เย่เย่ นั่งคนเดียวนะ
เออคุณเห็นไหม
เขานั่งคนเดียวได้
เออก็นั่งคนเดียวก็ได้อืม
ถ้าเป็นหนูถือโทรศัพท์
ทำไมมันก็โยกกระเยกกันเนี่ย
พ่อมันมีงานวัดด้วยเหรอ
เนี่ย
มีงานด้วย
นั่งช้าง ชมเมืองอยุธยา
ทำไมมีอึช้างด้วย
เออ
ช้างมันชอบอึ
นี่ครับเสือแหลกคือกันมันก็จะโยกเงกโยกเงก
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เอาผมจับดีๆ เดี๋ยวจะล่วงดูนะนี่ครับเจดีนี่ยังไงเลย
พระเจดีย์ทรายเหรอ
ไม่จะสายแล้วลูก
พระเจดีย์
อืมเจดีใหญ่แล้วใหญ่ของ
มีอึช้างด้วย
อยุธยาแล้วเรื่องอาการนะ
นกมาไล่แยะ
อืมต้องมาพามาชม
มาอึ
เฮ้ย มีตัวเงินตัวทองด้วย
ไหน
นู่นอยู่ในสระบัวนู่น
ไม่เห็น
นั่นดีร้อยลงลงลงมัน
แดะเฮ้ยนั่นไง นั่นไง เหมือนงูเลย
อืม เออเอามองกล้อง ดีใจบ่
ดีใจ
เออ
ตื่นเต้นด้วย
เออ
อืมมันไม่กลัวเหรอ
แล้วพี่ช้างอ่ะ พี่ช้างบูบวับบูบวับอยู่ พี่ช้างเหนื่อยไหมพี่ช้าง
เขาดูโทรศัพท์
อืม
ทำไมมีขนด้วยจับได้ไหม
อืม ก็มีขนอยู่
ดีใจ เอ้ยอยาก
นี่เดี๋ยวให้ชม
จะขอ
เออพอ
กลัวปลาลงน้ำเลย
เออ สร้างโบราณสร้างใหญ่มาก
เฮ้ย
วันหนึ่งนี่กี่เที่ยวเนี่ยพี่เนี่ยกว่าจะค่ำเนี่ย
โอ้หนึ่งร้อยเลยเหรอหนึ่งร้อย
เออเห็นไหมเนี่ยที่น้องน้องคนสวยขึ้นมาด้วย
น้องเขาก็ น้องคนสวย
เออ
อ้าวทำไมเขา
เออ น้องโบกมือ bye bye เลยน้องไม่กลัวเลยเห็นไหม
ทำไม ทำไมพี่ช้างเดินไปไหนอะเดินกลับเหรอ
กลับแล้วเดินกลับตัว
ฮะทำไมคนอื่นเขาเดินไปจังนี่เดินแป๊บเดียวเลย
ตัวคนละราคาไง
เอาเหรอ
อืม
อันหนูก็จ่ายพันหนึ่งอ่ะ
โอ้ยจ่ายวันหนึ่งเดินฉี่ทั้งวันเลย
ฮะ อะไรไม่หยุดเลยเหรอ
โยกเยกโยกเยกเลย
ยงเยงยงเยง
จับดีมันจะล่วง
อึช้างเต็มเลยกลัวตกน้ำอ่ะ
อืมสบายบ่
สบา
สบายเหรอ
ยอะอึช้างก้อนบักไหนเลย
อืม
อยากขึ้นอีก
โอ้ค่อยมาใหม่
เย้ป้อนอาหารพี่ช้างได้ไหม
อย่างงึบงับงึบงับเลย
หนูป้อนอาหารพี่ช้างได้ไหม
อืม
พี่ช้างตรงนั้นพี่เขากำลังทำอะไรเหรอ กินกินข้าวเติมพลังเหรอ
ใช่แล้ว
เติมพลังอีกาเหรอ
นกเอี้ยง
นกย่างอาหารของกินแตงโมของช้างเย่
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมสวัสดีค่ะ
แด ไอโบมันอยู่ไหน
ต้องให้อาหาร
เย้พี่ช้าง
เอาเอาเอาดูน้องดูน้องดูดูกวัก
พี่ช้างทำอะไร
กวักกระจกนั่นน้องน้อยๆอยู่ในรถนะ
เหรออืมอ้าวจะเดินไปได้
ดูนะ ขอติ๊บแล้วขอติ๊บ
เยอะ
เออล่ะ
ไม่เนาะ
ถอยด้วย โอ้
โอ้ย
ลูกพี่ก็นอนสบายเลย
เฮ้อเออพี่เขานอนสบาย ช้างมาทำอะไร นอนเหมือนกัน เออ เล่นกบเสา
ดูละ
เอะเอะเอะ
กินโต๊ะจีนกันนะ
เออตัวจีน กินตัวจีนอ่ะเอ้ยเอ้ย
เนอะ
เย่เอะเอะอีอือช้างเต็มเลย เหม็น
เอ้ยอ่าโอ้ตึ๊บขอบคุณครับ มาลูกมาตรงนี้ มาตรงนี้อ่ะเป็นยังไง ได้ขี่แล้ว ขี่ช้างแล้วเป็นยังไง
นี่สนุกอยาก